สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube รวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้านะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมในงวดนี้ผมลงในคลิปเดียวเนาะในสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะไม่ได้ลงนะครับพี่ๆเพราะว่าช่วงปีใหม่นี้ไม่ไม่ค่อยมีเวลานะครับพี่ๆงานยุ่งมากๆนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามในสูตรเม็ดเดียวด้วยนะครับก็ เอาเป็นว่าในวันนี้ก็ลงลาวพัฒนาในโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก่อนไปรับชมนะครับทุกครั้งขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับของเรามาเป็นเพียงแค่เลขตาราง นะครับสายเดตัวเด่นตัวรูดเนี่ยหลุดนะครับเพราะว่านะครับพี่ๆดูดิ เลขเขามีแค่มีแค่สามตัวเองเลขหกตัว นะครับก็คือห้ามาคู่กันเจ็ดมาคู่แปดมาคู่นะครับ ผลที่ออกนะครับห้า แปด แปด เจ็ด แปด ห้านะครับห้า เจ็ดเลขล่างชุดหกตัวนะครับแปด เจ็ดเลขล่างชุดสี่ตัวเลขบนเจ็ด แปด ห้านะครับพี่ๆอืมนะครับไม่เผื่อตัวอื่นเลยเลขเดี๋ยวนี้นะครับ ห้าก็มาคู่กันเจ็ดมาคู่กันแปดมาคู่กันนะครับ ก็ของเราหกไม่มานะครับในงวดที่แล้วแต่ถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางนะครับเข้าไปที่แปด ห้านะครับผม เนี่ยหก แปดก็เน้นนะครับหก แปดเนี่ยผมก็เน้นเนาะ แต่ก็ออกห้า แปดนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วมาแค่เลขตาราง ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้าน เสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับเลขตารางนะครับพี่ๆในวันที่ยี่สิบเก้านี้ผมได้นะครับก็จะมีในที่เลขศูนย์ เลขแปด เลขหกนะครับ เลขห้า เลขเจ็ด เลขสี่นะครับพี่ๆ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ นะครับสลับเลขเด่นตาราง ส่วนนะครับ มาดูตัวประกบคู่นะครับพี่ๆ ตัวประกบคู่ ในวันนี้นะครับผมได้ ก็จะเป็นในที่ เอาเป็นว่าผมให้ตัวเด่นก่อนดีกว่าเนาะ ตัวเด่นนะครับพี่ๆเด่นวันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขแปดนะครับ ศูนย์กับแปดนะครับ ตัวเด่น ส่วนตัวประกบคู่นะครับก็จะมีนะครับก็จะมีในที่ แปดสี่ แปดสี่นะครับผมแล้วก็ แปดสี่เป็นแปดหกนะครับ แปดหก ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ สี่ห้านะครับ แปดศูนย์นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะในงวดนี้ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ แปดสี่ แปดศูนย์ ศูนย์ห้านะครับ สามคู่เนาะสำหรับตัวเน้นให้นะครับ เลขสามตัวนะครับพี่ๆสามตัวก็จะมี ในที่ศูนย์แปดสี่นะครับ ศูนย์แปดสี่ แปดแปดศูนย์ นะครับผมสองชุดนะครับสำหรับเลขสามตัวเนาะผมให้ไปสองชุดนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับพี่ๆ สายวิ่งสายรูดนะครับในงวดนี้ ศูนย์กับ ศูนย์กับแปดเนาะชอบพอๆกันนะครับ ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับพี่ๆในสูตรคำนวณแปดยังเด่นอยู่เนาะสลับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับ แปดกับศูนย์เนาะหรือว่าใครไม่ชอบแปดนะครับเอา ศูนย์มาวิ่งรูดได้นะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ